สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราอย่างเป็นทางการนะคะ ช่องเกี่ยวกับน้อง Baby Monster นะ ก็มาช้านะคะ แต่มานะ เปิดช้าไปหน่อยแต่ก็มาอยู่นะ ก็หลังจากที่ Baby Monster นะคะ Last Evolution ออกไปแล้ว 3 EP นะคะ ก็มาถึงตอน EP ที่ 4 นะ ก็หลังจากที่ 2 EP ที่แล้วนะคะ ก็เป็นการแบ่งทีม A และทีม B นะคะ แล้วก็การประเมินแบบกลุ่มก็ผ่านไปแล้วนะสำหรับ EP 4 นั้นก็เป็นการประเมินการเต้นแบบกลุ่มนะ ทั้ง 7 คนเลย ก็อย่างที่เราจะเห็นในวิดีโอใช่ไหมคะ ก็น้องลิซ่าก็ได้ให้คำแนะนำนะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกาย สังเกตอะไรไหมคะ คือใน EP นี้นะคะที่ลิซ่ามาเนี่ยก็จะเป็นชุดเดียวกับที่เขาตัดไปตอนที่แนะนำเบมอนใช่ไหมคะ ในตอนแรกนะ EP แรกๆเลยนะ ที่บรรดาแม่ๆก็ยังแซวกันนะคะว่าขอปักเมนนะคะเบมอนคนที่ 8 ที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือน้องลิซ่านั่นเองนะ ก็แสดงให้เห็นว่ารายการนี้นะคะ ก็ถ่ายทำไว้นานแล้ว แล้วก็ทีเซอร์นั้นก็ตัดไว้นานแล้วนะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ก็การประเมินก็อาจจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้สมาชิกอย่างครบถ้วนแล้วนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็รอรุ้นนะ รอรุ้น รอลุ้นนะคะว่าเบมอนจะยังมี 7 คน หรือว่ามีไม่ถึง 7 คนเหมือนที่ป๋าหยางย้ำนักย้ำหนานะ โดยการประเมินแบบทีมรอบที่แล้วค่ะ ทีม A นั้นทำได้ดีนะ ส่วนทีม B ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับกรรมการสักเท่าไหร่ แต่ว่ารอบนี้ก็เป็นการประเมินการเต้นแบบกลุ่มนะ ซึ่งแต่ละคนก็ได้รับคะแนนที่ค่อนข้างดีนะคะ โดยเพลงในรอบนี้ที่ใช้ในการประเมินนะคะ ก็คือเพลง Don't Know What to Do นะคะของ Blackpink นั่นเองนะ ซึ่งจากหลาย ๆ EP ที่แอดได้ดูมานะคะ ก็ทำให้เห็นว่ามีคนนึงค่ะที่มีพัฒนาการแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาใน EP นี้นะ นั่นก็คือโรล่าค่ะ ซึ่งในรอบนี้โรล่าก็ทำได้ดีหลังจากที่น้องแสดงความกังวลไปเมื่อ EP ที่แล้วนะคะ ว่าน้องจะทำได้ดีหรือเปล่า แต่มาในรอบนี้น้องก็ทำได้ดีนะ แล้วก็เห็นชัดแล้วก็โดดเด่นเลย ส่วนน้องเด็กไทยของเราสองคนนะคะ น้องแพรแล้วก็ชิกิต้าใช่ไหมคะ ชิกิต้าเนี่ยได้รับคำชมนะ ว่าโดดเด่นตั้งแต่ท่าโพสตั้งแต่แรกเลย ซึ่งเป็นการโพสท่าที่แตกต่างจากคนอื่นมากๆนะ ทั้งๆที่เป็นท่าเดียวกันนะทุกคน แล้วคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คืออาฮยอนนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่แอดเห็นคลิปการร้องการเต้นของอาฮยอนเนี่ย แอดบอกได้เลยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการร้องการเต้นแล้วก็การแรปน้องทำได้ดีทุกตอนเลยนะ ก็ฉลาดเลือกในการที่ใช้เพลงเปิดตัวนะ ก็หลังจากการประเมินแบบกลุ่มจบแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้ไปพักนะ แต่ว่าคณะกรรมการก็มารวมตัวกันที่ห้องค่ะ เพื่อที่จะประเมินการให้คะแนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การแบ่งกลุ่มนะ แล้วก็การประเมินเต้นแบบกลุ่มด้วยนะ ซึ่งคนแรกที่ป๋าหยางเอ่ยเลยก็คือฮารัมนะคะป๋าหยางก็ได้หันไปถามนะคะโอนี่ซูยอนว่า ฮารามเป็นยังไงบ้างนะ โดยวันนี้ซูฮยอนนะคะ ก็บอกว่าเสน่ห์ของเขาก็คือความสามารถนะ แล้วก็บอกว่ารอบนี้ฮารามทำได้ดีด้วยนะ แล้วก็มาถึงยูนแห่งวงวินเนอร์ค่ะ ก็บอกว่าอาฮยอนนะคะ ได้ทิ้ง Impact ไว้เยอะเลยในเพลง Gone นะ แล้วป๋าหยางก็ยังหันไปถามโอนนี่ซูฮยอนนะคะ ว่าท่อนที่อาฮยอนร้องเนี่ยร้องยากไหมนะคะ พี่ซูฮยอนก็บอกว่าร้องยากมากๆนะ แล้วก็มาต่อที่ฮุนนี่ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็น FC โนหนึ่งของน้องภริตาไปแล้วนะ ก็ให้ภริตานั้นทำได้ดีในทุกตอนเลยนะก็ดูจากสีหน้าพี่ฮุนนี่แล้วนะคะ ก็ดูจะชื่นชอบน้องมากจริงๆนะ โดยฮุนนี่ก็ได้บอกว่าน้องทำได้ดีแล้วก็ดูมั่นใจในท่อนของตัวเองมากๆนะ แล้วก็มาถึงพี่ทือกีแห่ง YGX ค่ะ พี่ทือกีก็ได้ชมภริตานะคะว่าน้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายที่ดีขึ้น แล้วก็มีพัฒนาที่ดีขึ้นมากๆ แล้ววันนี้น้องก็ทำได้ดีมากด้วย แล้วก็มาถึงการประเมินของอันจองนะคะ อันจองก็เป็นครูสอนเต้นของ YG นะคะ ก็ได้กล่าวชมชิกิต้าว่าวันนี้ชิกิต้าโดดเด่นมากๆนะป๋าหยางก็บอกว่าใช่น้องเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานเองนะ แล้วก็มาถึงโปรดิวเซอร์ของ YG อีกคนนึงค่ะว่าน้องชิกิต้านั้นนะคะ พัฒนาเร็วจนน่ากลัวนะ แล้วก็มองถึงความโดดเด่นแล้ว น้องโดดเด่นมากกว่าคนอื่นในบรรดาเด็กฝึกทั้งหมดนะ ก็ทุกคนก็ได้ข้อสรุปว่าชิกิต้าเนี่ยเขาเป็น monster นะ เป็น monster ตัวจริง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็เป็นหน้าที่ของป๋าหยางที่จะประกาศนะคะลำดับที่1ถึง7นะในการประเมินในครั้งนี้นะ แต่จะเป็นการประกาศลำดับโดยที่ไม่ประกาศคะแนนนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะมีผลกระทบต่อความมั่นใจนะคะ ในการประเมินครั้งหน้า ซึ่งการประเมินครั้งหน้าก็จะเป็นการร้องเดี่ยวนะ แต่สิ่งที่กระทบต่อจิตใจของน้องๆโดยตรงนั้นก็คือป๋าหยางพูดเองเลยนะคะว่าครั้งหน้าจะมีคนโดนคัดออกนะ และย้ำว่า Baby Monster จะไม่ใช่กลุ่มที่มี 7 คนอย่างแน่นอน ก็ไม่รู้ว่าปั่นหรืออะไรหรือเปล่านะ ก็รอดูกันต่อไปนะคะทุกคน แล้วก็ภาพก็ตัดมาที่ห้องของกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะคะป๋าหยางก็ได้ประกาศต่อหน้าทุกคนว่า คนที่ได้อันดับหนึ่งนั้นก็คืออายอนนะคะ ทุกคนก็รับนะ เพราะว่าไม่มีใครที่จะเถียงได้แล้วว่านาทีนี้อายอนนะคะ ทั้งความสามารถการร้องการเต้นและการแรปของอายอนเนี่ย โดดเด่นที่สุดนะ แล้วก็เป็นชิกิต้านะคะในลำดับที่ 2 แล้วก็ลำดับที่ 3 ก็ภริตานะ ซึ่งใน EP ที่ 4 นี้นะคะ ก็ประกาศเพียงแค่ 3 คนนะคะ ลำดับที่ 4 ถึง 7 ก็ยังไม่ได้ประกาศนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ตอนที่ป๋าหยางนั่งอยู่ต่อหน้าน้องๆ 7 คน ก็บอกว่าครั้งหน้าจะเป็นการประเมินครั้งสุดท้ายนะ แล้วก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าครั้งหน้าจะเป็นการประเมินเดี่ยวนะคะ เป็นการประเมินการร้อง แล้วก็หลังจากการจบการประเมินการเต้นแบบกลุ่มนะคะ อีกวันหนึ่งน้องๆก็ได้มาทำ mission ในการเลือกเพลงนะคะ ที่จะเอาไปทำการประเมินครั้งสุดท้าย ก็มีการเลือกเพลงกันต่างๆ นานามากมายเลยนะคะ ก็ความสดใสของน้องๆนะทั้ง 7 คนก็น่ารักนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้อยากให้ตัดใครออกไปเลยนะ แล้วภาพก็ตัดมาถึงวันที่น้องๆจะต้องมาซ้อมเพลงของตัวเองนะ ก็มีเซอร์ไพรส์ค่ะ ก็ป๋าหยางก็เดินเข้ามาในห้องอัดนะ แล้วก็บอกกับทุกคนว่าวันนี้เขาจะมาทำ blind test นะคะ ก็คือการฟังเสียง แล้วก็ให้คะแนนโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครนะ ก็อย่างที่ป๋าหยางบอกเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าเขาต้องการที่จะลงลึกในรายละเอียดของแต่ละคนมากกว่านี้ นั่นก็คือวันนี้ก็ได้มาทำ blind test นะ โดยการใช้หูของตัวเองในการให้คะแนน โดยการที่ไม่ได้มองเรื่อง visual เป็นส่วนประกอบนะ ซึ่งผลคะแนนก็ออกมาเป็นดังนี้นะคะ ก็พาริตาเด็กไทยของเราก็ได้อันดับ1นะ แล้วคนที่2ก็คือชิคิตาค่ะ กวาดทั้งลำดับ1และ2เลยนะ ส่วนที่3ก็คือโรล่า แล้วก็อายอนนะคะ ตกไปอยู่ที่4นะ แล้วก็ฮารัมเป็นอันดับที่5 รุกะเป็นอันดับที่6 แล้วก็อาสาเป็นลำดับที่7นะทุกคน ก็ครั้งหน้าก็เป็นการตัดเชือกครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็บอกว่าเขาจะพยายามทำให้อย่างเต็มที่กับเพลงที่พวกเขาเลือกนะ ก็มารอดูกันค่ะว่าครั้งหน้าน้องๆจะทำได้ดีขนาดไหนและจะถูกคัดออกจริงไหม แล้วเบมอนจะเหลือกี่คนนะ ก็ไปตามชมและตามเชียร์ได้นะคะใน Baby Monster นะคะ Last Evolution ใน EP ต่อไปนะ ส่วนวันนี้แอดก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทั้ง 7 คนนะ ในการประเมินครั้งหน้าเราก็จะมาลุ้นกันไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็จะเอามาสรุปให้ฟังกันอีกนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Till I came up, I did it, I did it, I did it. 10,000 little shades of yeah. I did it, I did it, I did it.
내 삶은 의미해. 음악 없이 내 맘에 불을 지펴 새빨갛게 나는 더 높이 시작했으면 그쯤 봐야지 내 Bring it back, no that DNA YG monster without me, just lay back. Yeah, 나 안 느낌 말로 my Tyson.
What would I do without your small mouth? Draw me in, you kick me out.
You said that I've been acting different, yeah. Funny how I finally fit the script, yeah. When you the one who's so different, yeah. You're so sneaky how I call you slipping out.
That you talk to her maybe did even worse. I could quiet so I could keep you. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have.